สวัสดีค่ะหนูนาจากร้าน Deva Ladoo นะคะ วันนี้เนี่ยหนูนาจะมาสาธิตนะคะว่าการซื้อแป้งสำเร็จนะคะ จากร้าน Deva Ladoo ไปแล้วทำยังไงนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยคือสูตรลาดูมะพร้าวนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยว่าหลังจากที่เราสั่งซื้อแป้งสำเร็จจากทางร้านแล้วเราได้อะไรไปบ้างค่ะ แป้งสำเร็จนะคะที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็จะมีแป้งสำเร็จ 1 ถุงนะคะ ปริมาณ 300 กรัมค่ะมะพร้าวอบแห้งเกล็ดเล็กนะคะ ปริมาณ 50 กรัมค่ะ นมโค 100% 1 กล่องนะคะ ปริมาณ 125 ml ค่ะ และที่แถมไปให้คือพานโตกนะคะ ซึ่งเป็นพานโตกไม้สักทองนะคะ เอาไว้ถวายขนมหลังจากที่เราปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเราเช็ควัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราได้ครบตามที่เราสั่งนะคะ หลังจากนั้นเราจะลงมือทำกันนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเลยนี่ถุงมือพลาสติกแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะ หรือว่าร้านขายพลาสติกทั่วไปก็มีนะคะ เราใส่ถุงมือเข้าไปก่อนเลยค่ะ แป้งค่ะ เราจะทำมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวหนูนาจะแบ่งทำให้ อันนี้เป็นแป้งสำเร็จสีเขียวนะคะ แต่สีไม่เขียว ฉะนั้นเวลาลูกค้าได้ไปอย่าตกใจนะ เดี๋ยวนาจะสาธิตให้ดูนะคะ เราทำแค่ปริมาณแค่เล็กน้อยพอนะคะ ให้ได้ประมาณสัก 2-3 ลูกประมาณนี้ แกะแป้งก่อนเลยค่ะ เทลงไป นมโค 100% นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายมากๆ เห็นไหมคะ โดนนมปุ๊บเป็นสีเขียวทันที เราทยอยใส่นะคะ ไม่ใส่ปื้ดเดียวนะ เราต้องดูคลิปให้จบก่อนนะคะ เวลาเราทำ แล้วก็นวดนะคะ เราแบ่งทำได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้ นี่เริ่มเหนียวแล้วนี่พอปั้นได้แบบนี้นะคะ ถ้าเรามีตาชั่งเราก็ชั่งได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีตาชั่ง อย่างวันนี้หนูนาสาธิตให้ดูนะคะ หนูนาปั้นลูกใหญ่ทีเดียวเลย แป้งสูตรนี้นะคะ 1 ถุงจะปั้นขนาด 30 กรัมนะคะ ได้ประมาณ 12 ลูกค่ะ เห็นไหมคะ แป้งสำเร็จที่เราเห็นสีไม่เขียว แต่เสร็จแล้วปุ๊บเขียวมากๆ ถ้ารู้สึกว่านิ่มจนเกินไปนะคะ ปั้นยากเราก็ใส่ตัวแป้งสำเร็จลงไปเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ทิ้งแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราคลุกมะพร้าวนะคะ หลังจากที่เราพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะตะกี้หนูนาลืมเอาตัวชามมารอนะคะ เพื่อที่จะมะพร้าวเกล็ดเนี่ยที่เราส่งไปให้นะคะ ที่ทางร้านส่งไปให้ก็แกะแล้วก็มาเทใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นจานเป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ปริมาณเล็กน้อยพอที่เราทำเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เอามาขนมที่เราปั้นเสร็จนี่เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะใช้มือเดียวก็ได้นะ กลิ้งขนมให้กลมนะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็นำไปคลุกค่ะ ถ้าขนมเรายังไม่เซตตัวดีนะคะเวลารูปทรงของขนมเราก็จะเสียทรงนิดนึงนะคะแต่ถ้ามันทิ้งให้เซตตัวแป๊บนึงนะคะก็จะได้รูปกลมๆนี่แบบนี้ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมนำขึ้นถวายนะคะเดี๋ยวหนูนาจัดใส่พานตกโชว์เลยค่ะ นี่นะคะหลังจากเราปั้นเสร็จแล้วเราก็นำใส่พานพร้อมน้อมนำถวายแด่พระองค์ได้แล้วค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อแป้งสำเร็จสูตรลาดูมะพร้าวจากทางร้านไปนะคะก็สามารถที่จะดูแล้วก็ทำตามคลิปนะคะแนะนำให้ดูคลิปจนจบนะคะแล้วก็เริ่มทำหลังจากนั้นคุณจะได้ขนมออกมาอร่อยนะคะแล้วก็สมบูรณ์แบบส่วนลาดูมะพร้าวงานะคะสามารถทำตามลาดูมะพร้าวสูตรทั่วไปได้เลยนะคะก็แค่เปลี่ยนจากการคลุกมะพร้าวมาเป็นการคลุกงาเท่านั้นเองค่ะหลังจากนั้นถ้าหากว่าลูกค้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเพจของร้านเทวาลาดูหรือ LINE Official ของทางร้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หนูนาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ